ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยโอนิกิริต้องที่7-Eleven เท่านั้น
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงรสมือแม่งงงงมือแม่งงงง
เออ เอ๊ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อีนางปลวกเนี่ยจะโทรหายายน้อย
อ๋อ
อ่า
เพื่อให้ยายน้อยนั้นบอกสูตรบอกอะไรต่างๆคือแม่หนูแต่วันนี้นางติดไปวิ่ง
ยายน้อยคือแม่ ไปวิ่งเหรอ
อืมไม่ใช่หรอกปิงปองไออิจฉาหลังๆยายน้อยเขามีแฟนคลับ
นางมีแฟนคลับเพราะนางบอกหวยบอกอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะตั้งเป็น Fanpage และยายน้อย100 คูณ 100
อิจฉาไงก็เลยกลัวแบบยายน้อยดังกว่า
บล็อกแม่ก่อนแม่ดัง
บอก
เฮ้ย
กว่า
งั้นพี่ไปรอข้างหน้าแล้วกัน ถ้าจะคุยอะไรกันเนี่ย
เริ่มเลยเริ่มเลยไหม
ได้
เอาวัตถุดิบบอกก่อน
ได้
มีอะไรบ้าง
แนะนำมา
อันดับแรกในการยำหอยแครง
เดี๋ยวเราล้างมือยังเนี่ย
ยังไม่ล้างเพิ่งเงี้ย
โอ๊ยไปล้าง
เอาไว้ดีดในรายการ ก็ต้องมีความหอยแครงก่อน
มีอะไรบ้าง ครับ
จากนั้นเนี่ยก็จะมีพริกมีหอมแล้วก็มีตะไคร้ซอยบางๆหน่อยเพราะว่าจะได้กินได้อร่อย
อ๋อ
เมื่อกี้ปิงปองซอยเองเลยระหว่างทางมา
อร่อย โนก็เขาปรุงมาให้อย่างดี
<laughs>
พ่อพี่เต๋อจัดการให้อย่างดี
อ่า
แล้วก็มีความเป็นใบมะกรูดซอย
อ่า อ่
ใบมะกรูด
แล้วก็ใช้มีความต้นหอมซอย
า
อืม
อืม
น้ำตาลน้ำปลามะนาว
อืม
หอยคางหอยคาง
หอยคางเป็นไงหอยคางเป็นไง
จริงพี่เต๋อ เออ
ก็จะเป็นหอยได้ว่า
โอ้ พอแล้วแหละพอแล้วแหละ
เออใหญ่มากใหญ่มากโชว์มา
ถ้ากินหอยที่มีความตัวเล็กๆเนี่ยถ้าลวกแบบมีเดียมแรมันคือ1
ครับ
นาทีแต่อันนี้มันใหญ่ขึ้นมาลองไปที่2
อือฮึ
นาทีดู
อ๋อเพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นมันต้องใช้เวลานานขึ้น
เนื้อมันเยอะ
อ่ะปลาลงเลยไหม
ไปค่ะ
นี่ไงมาร์ทสองน้ำพอดีเลยมาร์ท เอาอันไหนก่อน
อ๋อไม่ถึงน้ำเย็นกับน้ำร้อน
ใช่ใช่
เอามาช่วยเอาลงหน่อย
เทเลยแล้วกัน
อ่า
ได้
เอาแล้วจริงๆอะผมอะชอบอะไรที่มันแบบหนึบๆอะอาหารอะ
อืม
หอยอะหอยชอบที่สุดเบอร์หนึ่งปลาหมึกเนี่ยชอบ
เออปลาหมึกผมก็ชอบมันดิบดิบดืดๆอย่างเงี้ย
หรอ หนูรู้สึกว่าการเคี้ยวปลาหมึกมันเหมือนเคี้ยวพลาสติกอะ
เอาแล้วยุ่งอะไรด้วยอะ
ทำไมแค่นี้
ก็พี่ชอบอะ
ก็ขอขัดขวางได้ไหมพูดตามที่ใจต้องการ
ก็นี่มันร้านพี่อะ
ขอโทษชอบกินก็ได้
ปกติแล้วปิงปองที่ทำอาหารที่ผ่านมาโอเคไหม
ก็โอเคแหละโอเค
เหรอ
โอเคโอเค
คือทานได้เนาะ แล้ว ดูดิแล้วทำตั้งนานเพิ่งมาล้างมือเนี่ย
<laughs>
เพิ่งมาล้างมือเนี่ย
ได้ยัง2 นาที
เท่าไหร่ละ
เฮ้ยเลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว
ทันเลยแล้วเหรอ
ยังไงยังไงอ่ะ
อ๋อ น็อกน็อกน็อก
น็อกนั่งน้อยน็อกนั่งน้อยใช่
น็อกเลยนะ เดี๋ยวนะแล้วปกติก็คือแขกรับเชิญมาทำเองอย่างนี้แหละถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ เรากำกับเรากำกับ
การน็อกในน้ำเย็นนี่เพื่ออะไรครับคุณปิงปอง
เพื่อหยุดการสุกค่ะแล้วก็จะได้แกะอย่าง ง่ายดาย
เฮ้ยโอเค
ชามใส่แต่ว่า ได้อยู่
ตรงนี้โอเค
ไม่ล้างชามก่อนดิ
เนี่ยเดี๋ยวระหว่างที่หนุ่มแงะหอยง้างหอยถ่างหอยอยู่นะคะเราก็มีความ
ฮะ ห่างหอย
ถ่างหอย
อ๋อ
เราก็มีความมาทำน้ำยำกันเถิดก็ทำอะไรไม่ยากเพราะว่าเขาเตรียมมาหมดแล้วพี่เต๋อกินรสไหน
เผ็ดก็
แล้วหวานปะกินหวานไหม
หวานนิดๆได้แต่ว่าเผ็ดๆเปรี้ยวๆก็ดี
โอเค
เฮ้ยมีปูข้างในด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ไปฟ้องก่อน
ฮะ
เฮ้ยหอยมีปูอยู่ในหอยเฮ้ย
นี่คือแกะหอยแล้วเจอปู
น้องกินปูเข้าไปไง
จริงป่ะจริงป่ะนี่จริงนะเนี่ย
ใช่ในช่วงแบบชั่วขณะสุดท้ายของจิตนางกินปูเข้าไปแล้วใส่เข้าไปดีกว่า เฮ้ยเหมือนจะมาดี
เดี๋ยวจัดสไตล์เชฟเราจะต้องน้อยๆน้อยๆ
อ่าใส่นี่ น้อยน้อยน้อย
อ๋อใส่ฝรั่ง
ทีนี้
เป็นแบบ one bite
ทีนี้ ใช่
และหาร3เหรอ
เชฟ
ไม่แล้วแกะมาทำไมเป็น10เป็น100ตัว
ทีนี้ มากกว่า
อันนี้
และนี่คือทิ้งนี่คือทิ้ง
อย่ามันต้องมีความน้ำยำนิดนึงนะ ไม่เชื่อ
<laughs>
ฟิลนี้และเมนูวันนี้
และนี่ก็ล
เป็นการผสมผสาน
งไปแล้ว
เอาเหรอ
เป็นยังไงนะไหนพูดถึงเมนูสิครับอ่ะ
เป็นยังไงเหรอ
เฮ้ยอย่าเลีย
ไม่ใช่เสียดาย มันอมน้ำแล้วไง
โอ้ย
อ่ะอยากให้พี่เต๋อได้ลองชิมดูกับอาหารฟิวชั่น
นี่คือชิมก่อนหนึ่งอัน
ใช่ก็คือพี่เต๋อไปชิมได้เลย
เอ้ยต้องเอามีดต้องเอามีดดิมีด
นี่คือจะแบ่งกันอีกเหรอเฮ้ยโทษนะโทษแล้วทำมาทำ อะไร
ก็เป็น feel อ่ะ
อันนี้คือมีดอะ
แบ่งสามแบ่งสาม
ไม่แล้วมีดก็ไม่เข้ากับส้อมด้วย
ให้พี่เต๋อชิมหน่อยพี่เต๋อชิมหน่อย
ชิมทั้งคำเลยป่ะ
ได้เลยได้เลยชิมเลยคำหนึ่งเลยก็ได้
ได้ได้
ลุ้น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 
โอ้ตื่นเต้น
จะมีความจุยซี่ไหมแตกไหม แตกไหม
แตก
แตกในปาก
ขี้แตก แม่แตก
<laughs>
ดูตรงละ
มันเป็นไงพี่เต๋อมันเป็นไง
รสชาติเป็น
เฮ้ยเนื้อหอยนี่ตอนแรกมีเดียมแรอันนี้หนักไปทางแรเลย
ทางแร
แรจนเหมือนแทบชาวประมงแกะกินสดเลยอาจจะตรงๆนั้นเลย
ช่ำๆนิดนึงนิดนึง
แสดงว่าตัวใหญ่อาจจะต้องลวกนานกว่านี้หน่อยนึง เฮ้ยแต่อร่อยแต่อร่อย
แต่มันหมดแล้วอ่ะ
ก็นี่ไง
ก็ถ้า ก็เยอะแยะเลยค่ะ
ไม่ ได้ไม่ได้คือทางเรารักษามาตรฐานอยู่แล้ว
ยังไง
ก็คือเหมือนเราทำทิ้งไว้นานแล้ว
ออกมาจะเซ็ง
ใช่ใช่อ่ะไป
คือ ถ้าพี่อยากกินอีก
ขอชาวประมงคะช่วยลากอวนมาใหม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวแล้วมึงทำมาทำไมแกะหอยจนมือลอกเนี่ยทำไม
ไปเดี๋ยวเรายกไปกินกันดีกว่า
3 คนเนี่ยเหรอ
แชร์กัน เจอกัน
เฮ้ยแล้วนั่นน่ะ
มันเซ็งแล้ว
เนี่ย มันเซ็งตรงไม่ได้กินเนี่ยแหละไปเอาไปด้วย
เรา เอาเลยมาเอามาด้วยเอามาด้วยเอามาด้วย
เอา
อะไรอ่ะ
มาทำอะไร
เดี๋ยวจะใส่หมวกแดดมันแบบ
เหรอ
แดดแยงเหรออย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า
ปิงปองทำไมต้องเลือกมาอยากนั่งเอาดอทำไมเนี่ยปิงปอง
ไม่ใช่
ก็มีความดีไงความบรรยากาศเพลิดเพลินนี่มีความอาหารเก๋ไก่
อืม
มีใครจะแนะนำพ่อผมหน่อยไหมฮะ
วายพ่อสวัสดีค่
<laughs> สวัสดีครับ
สวัส
ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
คุณพ่อคุณพ่อเอาคุณพ่อ
ครับ
ก่อนจะไปดูเมนูต่างๆที่คุณพ่อมาให้เดี๋ยวให้ปิงปองตักให้คุณพ่อชิม
ฮะ
ป่าขาหนูบอกเลยว่าอันนี้เป็นอาหารที่มีความ
อ๋อครับครับ
fusion food แล้วก็มีความเป็น
อืม
หอยแครงอย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่า
อ๋อขอบคุณครับ
หัวเข่า
พ่อขาลองชิมเบิ่งดูค่ะ
ชิมดูเนาะอ๋อ
การที่ปิงปองเรียกพ่อพี่ว่าป๋าป๋าพี่รู้สึกไม่ค่อยดีเลย
อ๋อได้ครับได้ได้ได้
อย่าเรียกป๋า
ให้คุณพ่อชิมก่อน
ดี
เป็นยังไงคะจุยซี่ไหมคะ
อร่อยไม่น่าเชื่อว่าทำอาหารเก่ง
ว้ายขอบคุณค่ะ
แต่พ่อวางช้อนแล้วนะ
อุ้ยเหรอหนูขออย่างนี้ได้ไหมล่ะเนื่องจากร้านอาหารของคุณพ่อพี่เต๋อนะมีความแบบเก๋ไก๋มากมาย
ฮะ
ครับ
หนูขอบรรจุเมนูหอยแครงอย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่าไว้ในเมนูด้วยได้ไหม
ได้ แล้วจะมาทำเองที่ร้านหรือเปล่าล่ะ
รับพนักงานเพิ่มไหมล่ะ
ครับ
หนูเดี๋ยวหนูขัดบ่อขัดอะไรให้หนูอยู่
เดี๋ยว
อาศัยอยู่ตามบ่อก็ได้เย็นๆ
แต่ปกติไม่ค่อยได้เข้าครัวเพราะว่าไม่ฟิตอินกับประตู
เข้าไม่ได้
ใช่มันติด
ต้องหันข้าง
ตะแคงเอาก็ได
อ๋อรอ
้
แนะนำเมนูหน่อย
อ่ะ พ่อครับมีอะไรบ้างพ่อ
ก็อาหารเด่นประจำร้านก็จะมีอยู่
พ่อฮะ
ครับ
2ตัวเนี่ยนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะอันนี้ก็คือเป็น
อ่ะ
ผมเลยผม
วากิว
นี่
สายเนื้อครับ
สเต็กเนื้อวากิวจากออสเตรเลียและอีกตัวหนึ่ง lobster
อ่ะ
ครับ
Lobster
lobster เราก็นำเข้าจากแคนาดา
พอเราสั่งไปที่แคนาดาเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่แคนาดาที่นู่นเนี่ย
ครับ
เขาก็จะบังคับให้กุ้งเนี่ยว่ายน้ำจากแคนาดามานี่
เหรอ
มันเชื่อขนาดนั้นเลย
แล้วมาออกบ่อนี้เหรอ
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ใช่แล้วก็จะมาเนี่ยมีท่าเรืออยู่ตรงเกาะตรง
อะไรไปรอรับที่ไหน
อืม
ด้านหลัง
แต่
มันจะว่ายมา
ถ้าไม่มีวีซ่าก็เข้าไม่ได้นะ
ยิ่งใหญ่มากเลย
ใช่อันนี้ลำบากจะลำบาก
มีวีซ่ากุ้งด้วยเหรอ
จะมีเรื่องช่วงตรวจคนนิดหน่อย
ครับ คือวีซ่าเราลดให้10%
ตลกได้ใครตลกได้
ไม่ได้
ครับ
แค่พ่อ
พ่อ
ครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหม
ครับ
เริ่มจากหอยแครง
งั้นเอาของปิงปองหลบไปก่อน
ขออันนี้ก่อนได้ไหมเพราะไม่เกิดมาไม่เคยกิน lobster เลย
กุ้ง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 
จริงไหมเนี่ย
จริงๆนี่คือคำแรกในชีวิต
จริงไหมเนี่ย
ใช่อ่ะหนูไม่ตักให้พ่อนั้นพ่อตักเอาเองเพราะว่าหนูจะกิน
เชิญเลยเชิญเลยตามสบาย
เฮ้ย
เพราะหนู
<laughs>
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ไม่ใช่ก็ยังไม่เคยกินอยากลองกินไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรเลยเนาะอันนี้เนาะ
ไม่ต้องมันอบเนยมาแล้ว
ครับ
อร่อยมากคุณผู้ชม
ครับ
ครับ
เนื้อ lobster จ้ะ
นี่คือครั้งแรกที่ทาน lobster เลยฮะ เป็นไง
อร่อยเหนียวกรุบกรับกรุบกรับในปากมีความแบบไม่ใช่กุ้งธรรมดาทั่วไปเหมือนกุ้งอยุธยา
อืมอืม
มันมีความกุ้งเป็นเนื้อมันเด้งๆหน่อย
สรุปเป็นจิงโจ้เลย
อันนี้ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย โมโห
ปิงปองชิม
ได้ขอบคุณค่ะมา
ก็
แล้ว
ทานอิ่มแล้วครับ
ไหนๆพิธีกรก็ enjoy eating กินกันอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดรายการเลยแล้วกันนะครับก็อะ
เอ้ยเดี๋ยว พี่เต๋อเรากินไปคุยไปได้
ได้เหรอนี่รายการยังไม่จบอ่ะเนี่ย
อยากคุยถึงวัยเด็กพี่เต๋อด้วยไหนๆได้เจอคุณ
จะมีอะไรให้คุยอีกเหรอ
อยากรู้วัยเด็ก
ทำไมมีอะไร
คุยไปนะ
ถามคุณพ่อหน่อยแล้วกันฮะตอนเด็กๆพี่เต๋อเป็นไงบ้างครับ
เด็ก เต๋อจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากเพราะว่าอาจจะมาตั้งแต่ตอนเล็กๆอ่ะเขาต้องไปโรงเรียนเช้ามาก
ครับ
คราวนี้พ่อกับแม่ก็จะซื้อหนังสือการ์ตูนให้เขาอ่ะ แล้วเขาก็ไปนั่งอ่านที่โรงเรียน
ใช่
เป็นคนแรกรอจนกว่าจะมีคนมาเปิดห้องเขาจะอ่านอย่างเงี้ยทุกวันทุกเช้าเลยเขาเลยติดนิสัยเรื่องอ่านเขาจะอ่านหนังสือการ์ตูนอ่านอะไรมาเรื่อยๆอ่ะ
คำว่าเช้ามากคือไปโรงเรียนกี่โมงหรือว่า ก่อน6 โมงนิดนึงอะ
ทำไมถึงต้องไปเช้าขนาดนั้นนะพี่
แล้วพ่อแม่ทำงานออฟฟิศไงก็ต้องไปส่ง
อ๋อต้อง
ก็ต้องไปส่งก่อน
เต๋อที่โรงเรียนแล้วก็ไปทำงานที่ทำงานเข้า7:30
อืม
เช้าขนาดที่ว่า อาจารย์ให้กุญแจเปิดห้องกับพี่ พี่เป็นคนเปิดห้องทุกห้องนี่เรื่องจริง
แล้วคือเช้าสม่ำเสมอด้วยอาจารย์เลยไว้ใจ
ใช่
ทุก
เลย
บอกคนนี้มา6
วันเลย
โมง
มาก่อนพาโลงด้วยอ่ะ
เอา กุญแจไปเลย
มาก่อนพาโลง
มาก่อนพะโลงจริง
แล้ววันหนึ่งป่วยขึ้นมาก็คือ
อืม
เรียนแบบนอกห้องเรียนถูกไหม
ไม่เขาประกาศหยุดการศึกษาเลยทันที
วาย
ใช่
เพราะว่าเข้าห้องกันไม่ได้แหละ
เพราะกุญแจอยู่กับพี่หมดเลย
อาจารย์มีความตลกนะคุณพ่อเป็นไงบ้างอะตอนนั้นมีแววไหม
ครับ มีตั้งแต่เด็กแล้วเพราะเต๋อเขาจะเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องเล่านิทานนะในกวนเด็กพวกญาติพี่น้องเนี่ยก็จะมารุมบอกพี่เต๋อเล่านิทานพี่เต๋อเล่านิทานเต๋อก็จะเล่าทั้งจริงมั่งโม้มั่งอะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะโม้แหละ
คนก็จะชอบ
โม
วันนี้ดูเรามาหลายแมตช์แล้ว
แล้วก็ชอบแต่งกลอนชอบเขียนนิยายอะไรเงี้ยนะ
เป็นหลัก
เออมีความแบบซองของคล้องจองศึกคล้องกันอะไรนะในไอจี
อะไรเงี้ยใช่ใช่
เออคือถ้ากรเนี่ยทุกคนจะเห็นได้จาก
นางนะ
Instagram ของพี่เต๋อ บางครั้งพี่เต๋อก็คิดนานนะเป็นชั่วโมงก็มีพี่เต๋อเคยเล่าให้ฟัง
นานบางอันมันยาก
พวกแคปชั่นนั่นใช่ไหม
แคปชั่น
แคปชั่นจริงอะนะพริกหนุ่มนะ
นั่นมันแคบหมู
หมู
โทษที
เออแต่ว่าปกติเนี่ยเวลาแบบนักแสดงตลกหรือดาราตลกเนี่ย
ครับ
ชีวิตจริงเขาจะเครียด
ไม่นะ เขาไม่เครียดกันหรอก
เอาที่พี่เต๋อไม่เป็นคนไม่ค่อยเครียดใช่ไหม
ไม่ซีเรียสอะไรอ่ะ
ไม่เครียด มึงก็พูดไปเรื่อย แล้วไป
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
น่าจะร้องไห้จริงๆ
เคยเล่นตลกให้ตัวเองบ้างไหม
ใครจะทำ
เฮ้ยมันก็มีบ้างหนูก็
คนบ้าแล้วแหละ
บ้านหนูก็ทำนะว่าอะไรน้อยๆอ่ะแบบบางทีแบบโอ้เหนื่อยว่ะเดินไปล้างหน้าอย่างเงี้ยมองตัวเองแล้วก็ทำตาเหล่อย่างเงี้ยแล้วก็ happy นะก็คือแบบเฮ้ย ก็คือหาความสุขเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ไปปรึกษาหมอหรือว่าหรือไม่งั้นก็อาจจะมัดแน่นไปไอ้
ไอความเนี้ยเนาะ
ใช่ใช่
สมองก็เลยตุ๊บๆอ่ะเนาะ
แต่จริงๆพี่เต๋อเป็นคนติดบ้านไหมปกติ
ชอบอยู่บ้าน
จะพามาร้านนี้ทำไมเนี่ย
ก็ร้านนี้ก็มาบ่อยพอๆกับบ้าน
อ๋อก็คือ tie-in นั่นแหละก็คือสปอนเซอร์นั่นแหละ
เคี้ยวให้หมดก่อน
ก็คือคุณพ่อค่ะ
ห้องครัวเป็นห้องครัว
เดี๋ยวจะอ้วกแล้วเนี่ย
เป็นพ่อครัว
เป็นห้องครัว
พี่ปองอย่าพี่ปองน่าเกลียดมาก
คือพ่อยายน้อ ยสอนมาว่ากินไปกินก็กินไม่ได้กินแล้วพูด
พี่ปอง พี่ปอง
พี่ฟอง จะแทงด้วยมีด
เอาเหรอ มันไม่ดี
เคี้ยวให้หมดก่อน
น่าหอน่าหอ
อ่ะมาร้านแล้วแต่คราวนี้ไม่ยอมหรอก
เพราะว่าเราปวกขึ้นบ้าน
เพราะว่าอะไร ต้องไปบ้าน
ไปจ้ะ
มันยังไม่จบไม่สิ้นอีกเหรอเนี่ย
ผมจะบังคับพี่ไปเดี๋ยวนี้
ไม่ บังคับ
ขนนี่ไปด้วยใช่
ไปนะพาไปหน่อยอยากรู้ว่าอยู่กินอย่างไรจะไปดูซิว่าเป็นอย่างไร
ไปคอนโดได้ไหม
ได้
คอนโดเป็นที่ที่พี่ชอบไปหมกตัวอยู่
ได้ค่ะ
ไปหมกทำอะไรพี่
ฮะ
ไปหมกคิดบท
ซุกหมกไปซุกหรืออะไร
จะไปคิดบทไปอ่านการ์ตูนอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไปหมกไก่
เดี๋ยว
ตึงเหมือนกันเนาะ ตึงเหมือนกันเนาะ
ตึงตึง
มันจนตัว
เออ แล้วเช้าเช้าด้วยแหละ
ไปหมกไปทำงานไปคิดบทไปเขียนบททำนู่นทำนี่ครับ
เอาไปทำงานคิดบทเขียนบทไป
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูว่าคอนโดที่เขาซุก หลับนอนเขียนบท
อยู่ที่เชียงใหม่
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่เราจะเดินทางไปเชียงใหม่กันเหรอ
อ่ะ
ไป
อยู่แถวๆนี้เองใกล้ๆ
แถวนี้ใกล้ๆใกล้ๆ
แถวๆโซนลาดพร้าว
น้องจ๋าเอาถุงมาห่อหน่อยเนี่ย ห่อกลับ
โอ้โห
เกินเรื่องเด้อ
ไม่คิดไม่ฝันว่า
ฮะ
พี่ห้องพี่เต๋อจะมีสไตล์ขนาดเนี้ย พี่ปองพี่ปองเร็วพี่ปองถึงโอกาสอย่าไม่
กล้วยบวชลูกชิด
เมนูไหนวะ
ก็คือแบบเต่าชันทวัฒน์งัดเต๋อฉันทวิชช์
ลูกบิดประตู
อีมาเอ้ย
สนับสนุนโดยซูกิชิ ความสุขปิ้งได้
ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ